ประธานวันนี้นะครับคือท่านรองชนทิชา วันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานให้กับการอบรมในครั้งนี้ ซึ่งท่านทำมาแล้วคือโรงเรียนเบยวดีเป็นศูนย์ครับ
โรงเรียนโพนทองวิทยายนนะคะ วันนี้ท่านให้เกียรติเรานะคะบางท่าน อ่าปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ท่านเดินทางมาถึงนะคะ ก็ให้ท่านนั่งพัก
เรียนท่าน วิทยากรนะคะท่านคณะดำเนินงานนะคะแล้วก็
อยู่บนกรอบพื้นฐานของการมีเหตุผล ความพอประมาณ สิ่งที่ตามมามันคือภูมิคุ้มกันอย่างดีให้กับเราเลย นี่คือเรื่องของความพอเพียงครับ ความพอเพียงคือการสร้างอุปนิสัย ตอกย้ำซ้ำทวนทำบ่อยๆจนเกิดเป็นนิสัย นั่นคือเรื่องของความพอเพียง วันนี้เรื่องการถอดรหัสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของความพอ